นี่จะเราเข้าสู่ รายการ ขนุนทีวี วันนี้ก็จะอยู่กับ Minecraft ตอนที่6กันนะคะ ก็มาอยู่กับตอนที่6เดี๋ยวคนจะถอดกันพัฒนาว่าจะ เดี๋ยวคนนี้ก็จะมา พัฒนาบ้านและลงเหมืองกันหรือเปล่ามันไม่แน่นะ เพราะว่าเขากัดจะลงเหมืองแต่ถ้าเกิดว่าจริงกัดจะ ถ่ายคลิปอยู่ โอ้ ถ่ายลง YouTube เนี่ย ก็เมื่อกี้ก็ตอนนี้ก็มาอัดอยู่ที่บ้านยายนะคะ ก็เป็นนักเล่นเกมครับ ก็ เมื่อกี้เสียงน้าผมถามนะคะ มากันต่อ ก็ ภาพแล้ว แต่ข้อแนะนำก็คือวันแรกนี้ ที่เกิดจะสร้างบ้านแบบเรียบ เรียบจริงๆก็จะแบบแนะนำให้แบบวันแรกไม่ต้องสวยไปก่อนนะคะเอาแค่อยู่ได้ให้รอดจากพวก creeper ไปก่อนหลังจากนั้นพอเวลามีเวลาว่างๆก็ พัฒนาเอา นะคะ แล้วก็จะไม่นอนกันทั้งคืน เพื่อเอาเวลามาพัฒนาบ้านเนี่ยค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วครับ ศัตรู
เอ้ย
ก็
อยากให้ยายดูอะไร ดูอะไรลูก
เล่นนะคะ ลง YouTube แต่ว่าจะลง YouTube เดี๋ยวครับเล่นเกมลง YouTube ค่ะ ก็ถ้าจะพัฒนาบ้านจริงๆ ก็ <laughs> ขี้ พัฒนาหลักบ้านต่อค่ะ ก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ ก็ที่เสียรบกวน
ยังไม่ตื่น แล้วใครเข้าห้องน้ำ
ก็ขออภัยด้วยนะคะ
ใครเข้าห้องน้ำ แล้วไปคนเดียวเหรอ
เพื่อนรอนี่ไง
ฮะ
โอ้ยซื้อให้มันก็คันแตก ตังค์มาดิ ตังค์เมื่อเช้าได้มาอยู่ไหนหมดอ่ะ
ใช่เลยในเกมโคตรเรื่องจริง
เปียกมาแล้วชุดเนี่ย
ก็พัฒนาบ้านต่อโอ้โห เต็มเต็มต่อหน้าต่อตานั่นเอง
ไปฝากไปได้100
นี่หนูให้ไปฝาก
สงสัยก็ต้องนอนแล้วแหละ ก็แบบว่าอาจจะต้องพัก ในเสียงก็ขออภัยด้วยนะคะเมื่อกี้เสียงน้องเลาะเสียงน้องมันคานนะครับ ก็ขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะคะ
คุณไม่กินยาเหรอ
ก็นอนต่อค่ะ
ไม่กินยา
ขี้เกียจโหลดเพลงใหม่เลยต้องเปิดเพลงไป
คิวคิวหลบ
เพลงแล้วกับ เพลงของพาที่ล้ำเป็นซาวแท็กก่อนนะคะ
เออ
มานะคะ อ่ะ
ไอ้ติ๊กมาเรียก
นะคะทีนี้รุ่นน้องเขาก็สนใจเหรอคะ มีรุ่นน้องสนใจคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็ช่างเขาเถอะครับ ผมก็เป็นนัก ก็แค่เกมหน้าใหม่ อีก ใช่ไม่มีอีกแล้วไอ้ขวาไม่มีอีกแล้วขวาเนี่ยไม่มีใครซะ
มันไม่เกี่ยวอ่ะ
เอาบ้านเป็นไม้แนะนำว่าถ้าเกิดสร้างมาให้เอาเป็นไม้ชนิดเดียวกันเลยนะคะ
หนูหนูจ๋าขอหลบๆก่อนนะคะเออ
อ๋อ
นั่งเลยเขา นั่งกันนอนกระทืบขี้แตก
ไม่
ที่ผมแม่ไม่ได้เอามา ไปไหนเนี่ย กลางปลากลางปลาสองอัน แล้วหนูยัดข้างในแล้วกลางปลาสองอัน
ดูไม้กันค่ะ
เอ้ยน้ำอะไรอ่ะ
ขออนุญาตดูชนิด
มันสกปรกไหมล่ะ
เยี่ยว เยี่ยวเหรอ
เยี่ยวไอ้เหมียวไงอร่อยป่ะแม่จีกินเยี่ยวไอ้เหมียว
วาย
โอ้โหไอ้นี่
ก็ไม้
เยี่ยวไอ้เหมียว
โอ๊ก
เอาผ้ามาเช็ด
เยี่ยไม่ใช่หรอก
ล้างมือมัน
เอาลิ้นก็แตกเลยอ่ะ
มันเป็นไม้โอ๊ก
อร่อยไหมล่ะเยี่ยวเหมียว อร่อย
อร่อย
อร่อยก็กินให้หมด
เอาโต๊ะมานั่งเถอะเปล่า
เฮ้ย
เอาโต๊ะนั่งเปล่า
ไอ้เที่ยว เดี๋ยวมึงโดนนะทำพูดคำนี้ไม่รู้เรื่อง
ก็ ตอน ถ้าเกิดได้ยินเสียงรบกวนกระโทษนะคะตอนนี้ก็สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เนื่องจากว่า น้องผมโคตรสกปรกเลย ขอให้มันเกิดจากว่าถ้าเกิดได้ยินเสียงเราคราวนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ เสียงน้องผมโดนดุ
กินเร็วๆกินไหม จะไปหรือเปล่า
ก็ไปดีครับ
โอเค
โอเคก็ลากันนะครับบาย